จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นดูซิว่าชาละวันสิงห์ลีโอ3เอาแล้วครับกำกับโดยหลวงพ่อสวัยอภิโยเอาแล้วเว้ยดูซิว่าจันทร์ส่องแสงจันทร์ส่องแสงเสียโอหรือว่าช่างโอหรือตำรวจโดนพายตีแรงแสงออกมาก่อนดูซิว่าชาละวันสิงห์ลีโอ3ลองน้ำแดงกระแสตัวนี้จะฟาดหัวจะฟาดหางจะกินกลางตลอดตัวได้หรือไม่ได้
ฟาดหัวฟาดหางกินกลางตลอดตัวมาเอาแล้วเว้ยเรือมาเรือนี้ไม่ธรรมดาชาละวันตัวน้อยตัวนี้ชาละวันตัวเล็กชาละวันสิงห์ลีโอ3ของท่านนายกบุญมีแก้วกับหัวไล่กอดคอไล่กอดคอไล่กอดคอลงน้ำแดงลงน้ำแดงไล่กอดคอลงน้ำเงินจันทร์ส่องแสงข้อนี้เปิดนี้ข้อนี้เปิดนี้มา
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายปลายพุทธดูที่ว่าเรือดีชาละวันและจาดอยู่ในขณะนี้เก่งโพทะเลจะเดินทันไม่ทันชักโอหนีเลยนี้จันทร์ส่องแสงใหญ่อยู่ไปแล้วพอใจไม่มาเก่งโพทะเลเพราะว่าเก่งจริงเดี๋ยวไปแข่งกันที่
พี่โอนะดูนะคู่เนี้ย ดูนะ มีสิทธิ์แซง แซง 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 ไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะ
ศรีสะเกษ
และแล้วก็เข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินให้จันทร์ส่องแสง